หน้าร้อนแบบนี้ไปเที่ยวกันดีกว่า และวันนี้เราจะมาแนะนำ ห้า สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาเราไปเที่ยว อย่างแรกเลยนะทุกคน ยากันยุง ถ้าเกิดใครไม่ชอบให้ยุงมากวนเวลาพักผ่อนต้องพกไปด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน นั่นก็คือยาหม่องตราสมุนไพรวังพรม ไม่ว่าเราจะขึ้นเขาลงห้วย เราก็พกไปตลอดเลยสรรพคุณเยอะมาก และชิ้นต่อมาแว่นกันแดดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะแดดมันร้อนมากๆ มันแยงตามากเลยทุกคน และยังได้รูปเท่ๆอีกด้วยนะ ชิ้นต่อมาครีมกันแดด แน่นอนแดดมันแรงมันอาจจะทำร้ายผิวเราได้ เพราะฉะนั้นต้องพกไปนะทุกคน และสิ่งสุดท้ายสำคัญสำหรับยุคนี้ power bank เพราะแน่นอนเราติดโทรศัพท์อยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องเอาไปจะได้มีแบตเล่นตลอดเวลา ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาไปเที่ยวนั่นก็คือยาหม่องตราสมุนไพรวังพรม ไม่ว่าจะใช้ดม ใช้นวด ใช้ทาสรรพคุณเยอะแยะมาก หาซื้อง่ายในเซเว่นทุกสาขา หรือร้านขายยาใกล้บ้านได้เลย ต้องไปตามกันแล้วนะ